และก็สำหรับชั้นม .สาม นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access ทรีนำมาสอนให้นะครับ มาเรียนกันต่อหน้า ยี่สิบหก นะครับสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับทั่วประเทศที่ใช้หนังสือนะครับ Flash on English นะครับนะ คุณครูจะรีบทำให้นะครับนะเพราะบางโรงเรียนหรือโรงเรียนของลูกสาวเรียนไปถึงหน้าที่ สามสิบ แล้วนะครับ เป็น Student Book นะครับ เป็นหนังสือเรียนนะครับ ผมเข้าในหนังสือกันเลย นั่นก็คือ Are you Spanish แปลว่าคุณเป็นชาวสเปนหรือเปล่านะครับ หรือคุณเป็นคนสเปนหรือเปล่านะครับ ฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่าครับ มีคลิปเสียงอยู่
Exercise one. Are you Spanish?
Hi, I'm Antonio. What's your name?
Oh, hello. I'm Michael. Where are you from? Are you Spanish?
No, I'm from Liverpool, but my mum's Italian.
Italian? Where's she from?
Rome. What about you?
I'm from Manchester.
Manchester. Wow. You've got a great football team.
Yeah, they're good. Have you got a place to stay, Antonio?
Yeah, I've got a room with a family. What about you?
I've got an uncle and an aunt in London, and a cousin. Their house is huge. I've got a room there.
Great. By the way, this is Robin. She's Scottish. Robin, this is Michael.
Hi, Robin. Nice to meet you.
Hi. And this is Anna Harrison. She's from London. Her parents have got a B and B here.
B and B?
Yeah, you know, a bed and breakfast. The Victoria Palace Hotel.
Anna, who's the man at the bar? Is he an actor?
No, he isn't. He's Tony Harrison. He's my uncle, my dad's brother. He's the assistant director of the L A C. He's cool.
Hello, students, and welcome to the London Art Centre.
โอเคนะครับผมคุณครูจะแปลสดๆให้ฟังนะครับนะ นั่นก็คือนะครับแอนโทนีสนทนากับไมเคิลแล้วก็สนทนากับไมเคิลนะครับนะ อย่าอ่านว่ามิเชลนะครับอ่านว่าไมเคิลนะครับนะแอนโทนีบอกว่าสวัสดี ฉันชื่อว่าแอนโทนิโอนะครับ แล้วเธอชื่ออะไร ไมเคิลบอกว่าโอ้สวัสดีครับ ผมชื่อไมเคิลครับ แล้วก็คุณมาจากประเทศไหนครับผมคุณเป็นคนสเปนหรือเปล่าแอนโทนิโอบอกว่าไม่ละครับ ผมมาจากเมืองเมืองลิเวอร์พูล เมืองลิเวอร์พูลนี่อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับนะ แต่ว่าคุณแม่ของผมนั้นเป็นชาวอิตาลีนะครับไมเคิลบอกว่าเป็นชาวอิตาลีหรือ แล้วหล่อนอยู่เมืองไหนล่ะแอนโทนิโอก็บอกว่าอยู่เมืองอ่ากรุงโรมเลยนะครับ อยู่เมืองหลวงเลย แล้วเธอล่ะอยู่ที่ไหนนะครับนะ ไมเคิลบอกว่านะครับ ผมเป็นคนเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ดังนั้นแอนโทนิโอก็เลยว่าเมืองแมนเชสเตอร์ว้าวเมืองนี้นะครับผมเป็นเมืองที่มีทีมฟุตบอลที่ดังๆนะครับนะที่ดีที่ดังที่ยิ่งใหญ่นะครับแปลได้หมดนะครับ great แปลว่าดังก็ได้แปลว่าดีแปลว่ายิ่งใหญ่ได้หมดเลยไมเคิลบอกว่า yes they are good คำว่า they are good ก็คือทีมทีมของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ถ้าคุณครูจำไม่ผิดก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนะ Have you got a place to stay แล้วเธอได้ที่พักหรือยังนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับแอนโทนิโอแอนโทนิโอบอกว่า yes ฉันมีที่พักแล้ว I have got a room with a family ก็คือพักอยู่รวมกับครอบครัวเลย What about you และเธอล่ะมีที่พักแล้วยังไมเคิลบอกว่า I have got an uncle and an aunt in London นะครับ ผมมีคุณลุงคุณป้านะครับ อยู่ในเมืองลอนดอนด้วย and a cousin นะครับ แล้วก็มีญาติอยู่นะครับ Their house is huge บ้านของเขาก็หลังใหญ่โตมโหฬารเลย Have got room there และฉันก็มีห้องพักที่นั่นแล้วนะครับแอนโทนิโอก็บอกว่า great ดีมากเพื่อน by the way แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนให้ให้ให้รู้จักนะครับ นี่คือโรบินนะครับโรบินเนี่ยหล่อนเป็นชาวสกอตนะครับสกอตแลนด์นะครับผมโรบินแนะนำโรบินด้วยโรบินนะครับ นี่คือไมเคิลเพื่อนผมนะนะครับ แนะนำทั้งสองคนเลยไมเคิลบอกว่าสวัสดีโรบิน nice to meet you ยินดีที่รู้จักเธอนะโรบินก็เลยพูดขึ้นมาว่า Hi สวัสดีไมเคิล Hi สวัสดีไมเคิล and this is Anna Harrison และโรบินก็แนะนำต่ออีกนะครับ ว่านี่คือแอนนาแฮริสันนะครับแอนนาแฮริสันนั้นมาจากลอนดอนด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของหล่อนนะครับนะมี บี บี here ที่ลอนดอนนี่ด้วย บี บี นี่ย่อมาจาก Bed and Breakfast คำว่า Bed and Breakfast ไม่ได้แปลว่าเตียงและอาหารเช้านะลูกนะ Bed and Breakfast หมายถึงสถานที่ที่พักนะครับที่มีอาหารที่พักพร้อมมีอาหารให้พร้อมนะครับขอเรียกว่า B and Breakfast อ่า B and B นะครับแอนโทนิโอก็เลยย้ำว่า บี แอนด์ บี นะครับโรบินก็บอกว่า yes you know นะครับคุณรู้ใช่ไหมว่า บี แอนด์ บี เป็น The Victoria Palace Hotel นะครับ เป็นชื่อโรงแรมขนาดอ่าเป็นชื่อโรงแรม Victoria Palace นะครับนะ บี แอนด์ บี เนี่ยไม่ใช่เป็นชื่อบ้านพักธรรมดานะครับนะไมเคิลก็บอกว่าแอนนานะครับ who is the man at the bar ผู้ชายที่อยู่ที่บาร์นั่นนะครับ เป็นใคร Is he a actor เขาเป็นดาราหรือเปล่าเนี่ยผมคุ้นๆหน้าเหลือเกินแอนนาบอกว่า no he isn't ไม่หรอกเขาไม่ได้เป็นดารา He's Tony Harrison เขาชื่อว่าแฮร์รี่โทนี่แฮร์ริสันเขาเป็นคุณลุงของฉันนะ และก็เป็น อ่าพี่ชายของพ่อนะครับนะแต่ถ้าเป็นคุณอาก็เป็นน้องชายของพ่อแปลได้สองอย่างนะครับนะ Is the assistant director นะครับ แล้วก็เป็นรองผอนะครับของสถาบัน London Art Center นะครับ He's cool he's cool แปลว่าท่านช่างวิเศษ ท่านช่างสุดยอดเหลือเกินนะครับนะคำว่า he's cool อย่าแปลว่าเขากำลังหนาวนะครับเขาหนาวไม่ใช่นะครับนะ he is cool เนี่ย โทนี่นะครับพอได้ยินดังนั้นนะครับ อยู่ที่เคาน์เตอร์ก็พูดกันมาเลยนะ Hello student สวัสดีเด็กๆทุกคน and welcome to the London Art Center และก็ยินดีต้อนรับสู่ London Art Center นะครับ จบนะนี่คือบทสนทนาการการสนทนานะครับ ทีนี้มาตอบคำถามกันเขาบอกว่า write the correct ให้เขียนชื่อที่ถูกต้องนะครับ after the sentence หลังประโยคนั้นๆนะครับ ให้ใส่ชื่อแอนโทนิโอให้ใส่ชื่อไมเคิลให้ใส่ชื่อโรบิน หรือใส่ชื่อแอนนานะครับ ดังนั้นในเนื้อเรื่องนะครับ ใครมาจากเมืองลิเวอร์พูลครับ ตอบว่าแอนโทนิโอนะครับนะตอบแอนโทนิโอข้อที่สองครับ เขามีห้องหรือว่ามีที่พักอยู่แล้วกับครอบครัวนะครับ ตอบใครครับ ตรงนี้ข้อสองตอบแอนโทนิโอนะครับคุณครูเฉลยละเอียดแล้วนะลูกนะ ถึงแม้จะลบไปแล้วก็ตามนะครับ ต้องให้การให้นักเรียนมาฟังนะครับ ข้อที่สามนะครับ ใครมีคุณป้าหรือคุณอานะครับนะ ที่เป็นผู้หญิงนะครับ อยู่ในกรุงลอนดอนครับผม ตรงนี้ตอบไมเคิลนะครับ ข้อที่สามในไมเคิลข้อที่สี่นะครับนะหล่อนมีคุณลุงนะครับ หรือคุณอานะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ London Art Center นะครับ ใครครับผมมีแอนนานะครับนะ คุณลุงชื่ออะไรครับ ชื่อโทนี่นะครับ เป็นรองผออยู่นะครับ She has got นะครับย่อมาจาก has นะครับ ตรงนี้นะครับเพราะ got เป็นกริยาช่องสามนะหล่อนมีคุณพ่อคุณแม่นะครับ อยู่ในกรุงลอนดอนเลยนะครับ ใครนะครับก็แอนนาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยพอข้อที่หกนะครับหล่อนไม่ใช่เป็นคนอังกฤษครับผม ใครครับที่ไม่ใช่เป็นคนอังกฤษโรบินนะครับโรบินเป็นคนอะไรครับ เป็นคนสกอตแลนด์นะครับนะ He from Manchester นะครับ ใครมาจากเมืองมามาจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ก็ไมเคิลนะครับ ตรงนี้ตอบไมเคิลนะครับ จบนะครับหน้าที่ ยี่สิบหก
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.